สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกวางเพาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง ขนาด นะครับ ขนาดความใหญ่และความยาวของด้วงกวางชนนะครับ อ่าว่ามาตรฐานนะครับ มาตรฐานสากลนะครับ มาตรฐานกลางของความใหญ่ ความยาวของด้วงกวางชนขนาดไหนนะครับเนาะสิ่งที่จะต้องมีก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้เขาห้องว่าเวอร์เนียนะครับนะเวอร์เนีย มีอยู่สองอย่างนะครับ แบบนี้ก็หาซื้อได้ ตามร้านขายสินค้าถูกๆทั่วไปหน่อยทุกอย่างยี่สิบนะมันจะมีขายนะครับ ทุกอย่างยี่สิบมีขายนะครับ ไปซื้อมานะครับนี่ก็วัดได้นะครับ แต่จะให้ดีนะ จะให้ดีนะมีมาตรฐานหน่อยก็แบบนี้นี่นะครับ ราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับเนาะ ขนาดนี้นะครับ ความกว้างความยาวดูยังไงนะครับเนาะ อันดับแรก ต้องดูมาตรฐานของรุ่นก่อน เช่น เช่นนี้นะครับ นี่รุ่นมาตรฐาน สองสี่หกศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง สองหกหกสาม สองเจ็ดหกห้า สองแปดหกเจ็ด สอง สองเก้าหกเก้า สามศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็โอเพนคืออะไร สำหรับมือใหม่นะครับ ยัง ไม่มีความรู้นะครับเนาะยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับว่า มันคืออะไรครับ ตัวเลขนี่คืออะไรครับ ตัวเลขนี่คืออะไรนะจะมา สาธิตให้ดูนะครับว่าลักษณะของกวาง ตัวเลขนี่คืออะไร ขึ้นต้นนะครับ สอง สี่ นี่คือ ความใหญ่นะครับเนาะทางซ้ายนี่คือความใหญ่นะครับ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก เจ็ด ทางขวานี่คือความยาวนะครับเนาะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า ขนาดลำตัวนะครับลำตัวยี่สิบสี่เนี่ยสอง สี่ คือตัวนี้ให้ดูนะครับ สอง สี่ ก็เอาวัดดูก็คือ สอง สี่ มีไหนเอ่ย อ่านี่ประมาณ สอง สี่ นี่ เนี่ย สอง สี่ เนี่ยนี่สองนี่ สอง สี่จุดหนึ่งเนาะ สมมติสมมติว่า สอง สี่ เนาะ สอง สี่ ลำตัว สอง สี่ เนี่ยความยาวก็ต้องหกศูนย์ อ่าลำตัว สอง ห้า ความยาวก็ต้องหกหนึ่ง ลำตัว สอง หก ความยาวก็ต้องหกสาม นี่คือมาตรฐานนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเลยเนาะเอากวางของผมเลย ให้ดูตัวอย่างเลย ตัวนี้อ่ากำลังกินอ้อยอยู่เลยนะครับจะให้ดูนะ จะให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับเนาะ เช่นตัวนี้ตัวอย่างนะครับเนาะ ลำตัว ลำตัวคือนี่ นี่วัดลำตัวนะนี่ นี่วัดลำตัว นี่วัดลำตัววัดเท่าไหร่นะครับเนาะ วัดลำตัวดูอ่าวัดให้ดูนะครับ ลำตัวแตะส่วนที่ ใหญ่ที่สุดระหว่าง ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ อืม นี่ก็ลำตัวสองหกเนี่ยครับว่าห้องลำตัว นี่ครับลำตัววัดตัวนี้ สองหกอ่าแล้วความยาววัดตรงไหนนะครับ ความยาว วัดตรงนี้เอาเขาขึ้นมันนอนลงนี้ แตะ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 ตรงเขานี่ครับว่าความยาว อืม นี่เห็นก็ สองหกหกสามก็เข้าเกณฑ์ตรงนี้นะครับ เข้าเกณฑ์ตรงนี้ เข้าเกณฑ์ตรงนี้ นี่ สองหกหกสามนี่ก็ สองหกหกสามนี่คือเข้าเกณฑ์นะครับเนี่ยวิธีวัดกวางก็คือแบบนี้เลยนะครับ ลำตัวเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ กวางนี่ ถ้าหากว่ากวางอยู่ในเกณฑ์นี่นะครับก็คือ เป็นข้อว่ากวางที่อยู่ในเกณฑ์ ในการแข่งขันนะครับเนาะแล้วก็เป็นมาตรฐาน เป็นมาตรฐานของแมลงกวางนะทั่วไปตัว ว่า ความยาวประมาณนี้ความใหญ่ประมาณนี้ความยาวก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ให้ดู นี่ครับนี่คือมาตรฐานทรงก็จะประมาณนี้นะครับนี่นี่นี่กวางกวางอยู่ในทรงนะครับ อ่า นะครับนี่ก็ นี่อ่านี่นี่คือวิธีการ ดูขนาดของกวางมาตรฐานมาตรฐานกวางไทยนะครับเนาะ มาตรฐานกวางไทยจะใจเกณฑ์ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ นี่ ขนาด ตัวนี้ ตะกี้ตะกี้เฮาอยู่ที่สองหกหกสามเนาะแต่ถ้าใหญ่ขึ้นไปก็ ใหญ่เท่าไหร่ก็ยาวเท่าไหร่เนี่ยก็คือเนี่ยของมันของมัน ใหญ่เท่าไหร่ก็ยาวเท่านั้นนี่แล้ว open คืออะไร open นี่คือแบบจำกัดนะครับ open คือไม่จำกัด เอาใหญ่ที่สุดเลยมาใหญ่ที่สุดมา มาชนกันนะครับเนาะเกินละเกินไส้ละเกินไส้ขนาดลำตัวสามสามศูนย์ละ ลำตัวมาใส่กันนี่คือวิธีการ วิธีการดูมาตรฐาน ความยาวของ แมลงกวางชนนะครับเนาะ ใบนี้ก็คือ งานนะครับ งานกวางชน ที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนี่เห็นก็ เสาร์ที่สิบเจ็ด จะถึงนี่นะครับเปิดรับสมัคร บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับเนาะสิบสามนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาบ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับเนาะ ค่าสมัครตัวละสามร้อยบาท นะครับค่าสมัครตัวละสามร้อยบาท ลำตัว ศูนย์จุดสาม ความยาว ศูนย์จุดห้า และผลคูณไม่เกินพิกัดแต่ละรุ่นอ่าอันนี้มันจะเป็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาแหมหมายความว่ากวางบางตัวนะครับแต่ละตัวเนี่ย มันแบบเป๊ะนะครับเนาะอาจจะ สองสมมติรุ่นสองหกหกสามนี่เนาะ ตัวนี้อาจจะสองห้าจุดแปด หกสาม จุด สามเนี่ยก็ได้นะครับเนาะเพราะว่านี่มันเป็นอ่าลงรายละเอียด ลงไปแหม ว่าความยาว ลำตัวแค่นี้แล้วก็จะยาวแค่นี้อันนี้เป็นรายละเอียดต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลงในจะลงในคลิปต่อไปนะครับเนาะอ่านี่คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน เนี่ยเอาอีกก่อนอันนี้คือค่าสมัครตัวละสามร้อยนะครับอันดับที่หนึ่ง สามพัน บาท อันดับที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันดับที่สาม สามร้อย บาทอ่านี่มีสามตัวนะครับอันนี้มีสองตัวหมายความว่า จะได้รางวัลอยู่สี่ตัวนะครับที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สาม สองตัวนะครับเนาะ มีถ้วยรางวัลนะครับ ทุกที่หนึ่งที่สองที่สามมีถ้วยรางวัลนะครับมีถ้วยรางวัลให้นะครับเนาะ มันก็จะมีรุ่นพิเศษนะครับอาจจะจัดขึ้นมาเช่น นี่ อ่าพิเศษ รุ่นนี้ ลำตัว โอเพนหมายความว่าจะตัวเท่าไรก็ได้นะครับแต่ความยาวไม่เกินหกสิบสอง เห็นก็ ความยาวไม่เกินหกสิบสอง นี่ค่าสมัครตัวละสองร้อย อ่านี่มีแหมแหมรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ อ่าเนี่ยเงินรางวัลรุ่นพิเศษที่หนึ่งสองพัน ที่สองหนึ่งพันที่สามสามร้อยแล้วก็สามร้อยนี่เงินรางวัลรุ่นพิเศษ เนี่ย เงินรางวัลรุ่นพิเศษ อันนี้ ที เค โอ ก็ก็คือว่าหมายความว่า จนถึงคัดรอบคัดเลือกจนถึงที่หนึ่งนะจนถึงแชมป์เนี่ย สามารถ ชนะ ชนะน็อกนะครับชนะน็อกชนะน็อกคู่ต่อสู้ทุกตัวจนถึงแชมป์ จะได้รางวัลพิเศษอีก ห้าร้อยบาทพร้อมถ้วยรางวัล นะสนับสนุนด้วยนี่ครับนี่เนาะ นี่ ววลักษ์เนาะฟาร์มกวางชนนะครับก็ววลักษ์ฟาร์มกวางชนอันนี้คือเป็นสนับสนุนนะครับ สนับสนุนตัวนี้ ที เค โอ แน่นะครับ มีอย่างไรรายละเอียดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นพิเศษนี่นี่นี่ กิอินโด นี่ สนับสนุนโดย นี่นี่ Battle Lab อันนี้รุ่นพิเศษกิอินโดก็มีนะครับ นี่ก็คือตัวนี้ พิกัดลำตัว open ความยาวตัวนี้ เงินรางวัลตัวนี้ค่าสมัครสองร้อยนะครับจะได้ตัวนี้ มีถ้วยด้วยนะครับมีถ้วยรางวัลด้วยนะครับเนาะ ถ้าใครอยากจะไปดูนะครับ งานแข่งไปดูได้นะครับที่ ปะคอยนะครับจังหวัดเชียงใหม่สนามปะคอยจังหวัดเชียงใหม่ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเนาะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกคลิปแรก อ่าสามารถค้นหาช่อง นี้ได้นะครับ พิมพ์ใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า ทองเบิ้มกวางเพาะ นะครับทองเบิ้มกวางเพาะ ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับเนาะ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจช่องทองเบิ้มกวางเพาะ ให้ด้วยนะครับ อย่างไรก็จะลงคลิปเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับกวางนะครับ ให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ